ลุงตู่สวัสดีครับ
งู งู
อุ้ยฉันอยากได้เนี้ยตัวเนี้ย อยากได้จัง
ไอ้โลกอีกชิ้น ฉันไต่กินแน่
อาหารไม่ต้องเลย แอนิมอล
พี่ได้แค่ควายเองเหรอ
โอ้โห อันนี้สวนเพาะพันธุ์แมงป่อง
ไม่มีแมงป่องด้วย
มันมันอยู่มันอยู่ที่โซนทะเลทราย แต่ว่าฉันไม่ค่อยมีเงินซื้อเนี่ย เนี่ย เนี่ย กดไปที่แผนที่เนี่ย เนี่ย ฉันไม่มีเงินซื้อทะเลทรายมันต้องเจ็ดจุดห้าล้านเนี่ย นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบเล่น
เล่นไปเถอะ เฮ้ย ดีดวะมันดีดมันดีดช้างดีด พิม
ช้าง ช้าง ช้างดีดตูดตัวเอง
เออเออนี่ พี่ได้อีลาเฟน
อีเลียหมา
อีลาเฟนไฟ
ตอนนี้ฉันได้นกกระจอกมาแล้ว
อุ้ย นี่ไง อ่ะเดี๋ยวถ้าหัวใจอ่ะเราได้ครบใช่ไหมแล้วแล้วพี่ไม่เห็นได้ตัวพี่ไม่เห็นได้เลย
มันอยู่ข้างล่าง
เหรอ
อืม
นกนกกระจอกเทศวิ่งไวไหม
กอริลลากอริลลาเบ่งกล้ามใหญ่เป็นย้อยไป อ่านกกระจอกที่สะดุดหินตาย
วิชาการเหรอ เหรอ
<laughs> ฉันก็เห็นจระเข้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 
อุ้ยพี่เจอลิงกอริลลา
จระเข้ จระเข้มันทำไมมันกดไม่ได้วะ อะไรวะ
พี่จะเอานกให้ได้ เดี๋ยวกินดังไอ้เหี้ย
เออลืมลืมลืม
เปิดดังเปิดเบาอีกเบาอีก เบาอีก โอเค
ขอตัวนี้คือ
อุ๊ยโอเคได้นกเย้ได้นก
ตอนนี้เราจะมา
นกน่ารัก
เราจะมาหาสิงโตกับคอกโคไดแล้วก็ กอริหมา
กอลิชีนาบาเลลีนาคาปูชินาลิลิลิลาลิลาโอเคเลยเลยโอเคละ
โอคาเลโลไม่ใช่โอคาเลโลตูนหมา
ยูกิโกลิโกลิโกมาโก พี่เอาเสือดีกว่า เนี่ยได้เสือแล้ว เอ้า อะไรวะ เสือเสือ
ตรงตรงตรง
เสือ เสือสะดุดหินตาย ยังไม่
ตุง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 
ตูตู
นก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  นกนกนกเออนกนกนก
อุ้ยตายสะดุดหินตาย
ฉันได้นกมาแล้ว โอ้เออเออ
โคโคฟาลาเอเกฟานโต
บอมบาดีโดโคโคดีโด
บูมบาดิโอโคโคดิ วีโนดิโอ
ว้าย จับได้แล้ว นก
ควาย
นกทูเคน
ทำไมควายเดินช้าจัง
มันเป็นนกทูเคน
ใช่ไงนกในโกะการ์เด้น
เธอรู้ไหมว่าถ้าถ้าเรา โอ้ยกอริลลาหายากสุด
หรอ
อืม
เมื่อกี้พี่เจอกอริลลาด้วยพี่ไม่ได้เอา
โอ้ยกอริลลาหายากสุดฉันตายก่อนเธอรู้ไหมว่าถ้าไปห้าพันเมตรอะแล้วมันมีทุ่งหญ้าสวาน่าเราจะมีเราจะได้ฟีนิกซ์มา
หรอ
อือฮะ
ไอ้นกฟีนิกซ์อะนะไอ้นกที่เขาไอ้นกที่เขาล่ำลือมานะว่าว่าไม่มีวันตายนะ
ใช่ อ่าฮะ เปลี่ยนสิโอ้ยไม่อยากเล่นเลยบ๊ายบายทุกคน